สวัสดีครับพบกับผมเพชรพิจิตรนะฮะ วันนี้ผมอยู่ที่จังหวัดชลบุรีนะครับพี่นะพระที่ทุกคนเห็นนะฮะเดี๋ยวมีในกระปุกนี้นะ และนี่เป็นพระเลี่ยมทองนะพระเลี่ยมทองบางส่วนเนี่ย ส่งส่งใบเซอร์ไปแล้วนะส่งใบเซอร์ไปแล้วแล้วนี่เป็นพระพระยุทธยาเลี่ยมเงิน เดี๋ยวชุดนี้เจอกันวันพรุ่งนี้เช้านะพี่นะแต่ต้องแบ่งนะต้องแบ่งออกนะตอนนี้ผมอยู่ชลบุรีนะอันนี้ลองลองดูนะฮะลองดูไปส่องที่เตียงก็ได้นะแต่ต้องส่องตึงหัวเตียงนะ ดูนะนะ อ่าพระเยอะนะอย่างนี้นะ อ่ะที่กล่องนะ อ่ะเดี๋ยวมาดูนะเดี๋ยวผมจะเท ชุดนี้ให้ดูนะอันนี้เป็นเร็วๆเลยนะ เดินทางหลายวันแย่นะหลายวันแย่อ่าสำหรับใครที่สนใจนะพี่นะผมมีมีทั้ง พระเลี่ยมกรอบนะส่วนมากจะเป็นพระพระพระเลี่ยมทองอันนี้เป็นทองแท้หมดนะยกเว้นอันนี้นะนี่อันนี้นะ อันนี้พี่เขาเรียกเป็น อันนี้เขาคนที่ให้ผมเหมามาเขาเขาซื้อมานะอันนี้กรอบแบบเนี้ย ราคาเดี๋ยวผมเช็คก่อนนะว่าราคาเท่าไหร่นะเพราะว่าเขาไม่ได้บอกผมว่าราคาเท่าไหร่นะแต่สวยมากนะผมบอกเลยว่าสวยจริงๆนะไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะแต่เดี๋ยว เดี๋ยวกลับไปถึงบ้านแล้วจะไลฟ์ให้ดูนะกรอบแบบนี้นะ อันนี้สวยเลยนะเดี๋ยวผมก็จะ เอาไปให้ดูนะแต่เดี๋ยวผมจะเทชุดนี้ให้ดูนะ ต้องขออภัยจริงๆนะพี่นะเพราะว่าวันนี้พระเยอะนะเดี๋ยวดูกระปุกนี้นี่อันนี้แท้ทุกองค์นะ เนี่ยอันนี้อันนี้กระปุกหมาแบบนี้เลยพี่นะพระใส่มาเนี่ยอ่ะให้ดูเห็นว่า เจ้าของซื้อสองหมื่นห้านะสองหมื่นห้ามีองค์หนึ่ง อีกองค์หนึ่งซื้อสองหมื่นสองนะเนี่ยอีกองค์หนึ่งสองหมื่นสอง นะ พระทุกองค์ซีลเก็บดีนะทุกองค์ซีลเก็บดีนะเป็นบางองค์นะถ้าเป็นพระแพงๆนะนี่ อันนี้เทให้ดูเลยนะเดี๋ยวให้ดูเลยว่าพระพระบ้านๆทั้งนั้นเลยนะอันนี้ อันนี้จำไม่ได้นะเขาเรียกตัวผู้ตัวเมียนะอันนี้จำไม่ได้นะอันนี้อันนี้ในไลฟ์นี่ผมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ลงนะฮะไม่ได้ลงขายนะอ่ะนี่ สุดติ่ง ปิดตาเนี่ยปิดตาหลวงพ่อแก้วเนี่ยหลวงพ่อหลวงพ่อหลวงพ่อโต วัดเนินนี่ เสือเนี่ยแท้ๆทุกองค์นะนี่ อันนี้ให้ดูนะสมเด็จเนี่ยแท้แท้หมดนะพี่นะ นี่วันนี้ผมบอกเลยว่าสุดติ่งอันนี้เธอดูให้ให้ เพราะพระต้องกระจายนะ อันนี้เดี๋ยวน่าจะลงคลิป อ่า ให้ทุกท่านได้ได้ชมกันก่อนนะ แต่บอกเลยว่าปิดตาเนี่ยปิดตาหลวงพ่อแก้วอ่ะนะวันนี้อยู่ชลบุรีด้วยนะนี่ วันนี้อยู่ชลบุรีด้วยนะ แสงไฟอาจจะยังไม่ค่อยพร้อมสักเท่าไหร่นะพี่นะปิดตาเยอะนะปิดตาเยอะหลวงปู่ทวด นี่ อันนี้นะอันนี้คือ คือสุดยอดของของวันนี้นะอันนี้นะ เดี๋ยวต้องแยกนะนี่นะอันนี้เหรียญ เดี๋ยวต้องดูพี่นะพรุ่งนี้เช้าเนี่ยผมต้องคัดลงนะว่าเอาลงทั้งหมดคงไม่ได้หรอกนี่ดู อันเนี้ยเขาเรียก เขาเรียกขุดสระขุดสระเล็กหลวงพ่อเผือกแต่อันนี้ไม่รู้นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเวลา search ดูก่อนนะ ตอนนี้เป็นวันที่เท่าไหร่สิบเจ็ดนะสิบเจ็ดผม สิบเจ็ดนี่ผมอยู่ชลบุรีนะเดี๋ยววันพรุ่งนี้ผมเข้ากระทิงลายนะตอนเช้าเนี่ยใครมาเจอผมที่กระทิงลายได้นะ แต่ผมอาจจะจะมีเวลาไปหรือเปล่าไม่แน่ใจนะนี่อ่ะดู นางกวักหลวงพ่อบุญวัดกลางบางแก้วแท้ๆเลยนี่นะ อันนี้คือที่สุดของความหายากเลย หลวงพ่อแก้วนะหลวงพ่อแก้วพิมพ์พนมมือนะอันนี้พิมพ์พนมมือนะแล้วก็มีพระอ่า อันนี้นะ พระพวกนี้ออกบัตรสมาคมได้หมดเลยนะพี่นะบอกก่อนนะพระที่ทุกท่านเห็นเนี่ยพระแท้ดูง่ายเลยนะ ออกบัตรสมาคมได้นะไม่ใช่ว่าเป็น บัตรอย่างที่ผมเคยไปออกหรือว่าที่ลูกค้าเขาไปออกแล้วผมเหมามาเนี่ย พวกเนี้ยออกบัตรสมาคมได้เลยนะแล้วยังมีพระประกวดอยู่บนเตียงนะแต่ไม่ แต่บนเตียงมันไม่ได้เรียบร้อยนะพี่นะก็เลยไม่ได้ส่องให้ดูนะ นี่พระมาในกระปุกแบบนี้เลยนะ เดี๋ยวจะให้ดูกันผมผมยังมีอีก หนึ่งกระปุกสองกระปุกสามกระปุกสี่กระปุกเดี๋ยวไปดูต่อกันที่พิจิตรนะพี่นะเดี๋ยวไปดูต่อกันที่พิจิตรว่ามีอะไรกันบ้าง เห็นแค่นี้ก็รู้แล้วนะฮะ ชุดนี้ก็หลายแสนนะพระทองคำเนี่ยเดี๋ยวนับที่เธอหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าเกือบยี่สิบองค์นะเกือบยี่สิบองค์เป็นพระทองคำนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกันนะพี่นะพรุ่งนี้มาดูกันในช่วงของเช้านะฝากช่องเพชรพิจิตรไว้นะส่วนพระอ่าที่เป็นพระนอกเหนือจากเนี้ยที่เป็นพระเหมาอย่างอื่นเนี่ยเดี๋ยวไปดูในช่องของอ่าพระบ้านทั่วทิศเพชรพิจิตรจัดให้นะบายยุ้ยนะอันนั้นอีกช่องหนึ่งนะเดี๋ยวเราจะได้ลงกันไว้นะเพราะว่าอ่าถ้าเป็นช่องของผมนะผมจะคัดพระลงหน่อยนะฮะอ่ะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับผมนะเพชรพิจิตรต้องขอกราบลาไปก่อนนะวันนี้ดูแย่ๆหน่อยนะสวัสดีครับ